การอยู่ลำพังไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอหรือโดดเดี่ยว แต่บางครั้งมันคือช่วงเวลาที่คุณกำลังให้โอกาสตัวเองได้พักหายใจ ในโลกที่เสียงรอบตัวมันดังตลอดเวลา คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งคุณอยากกดปุ่มปิดทุกอย่าง แล้วหันกลับมาอยู่กับตัวเองสักพัก ความเงียบสงัดมันไม่ได้ทำให้คุณหายไปไหน แต่มันทำให้คุณได้ยินเสียงในใจชัดขึ้น หลายคนกลัวการอยู่ลำพัง เพราะคิดว่ามันคือความเหงา แต่จริง ๆ แล้วมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ความเหงาคือการโหยหาจากคนอื่น แต่ความลำพังคือการได้กลับมาเจอตัวเอง ถ้าคุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้า เหมือนใช้พลังชีวิตไปจนหมด การอยู่ลำพังคือวิธีชาร์จพลังที่ดีที่สุดวิธีหนึ่ง คุณลองนึกภาพเวลามือถือจะหมดแบต คุณไม่เอามันไปเสียบชาร์จ คุณคิดว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหน ชีวิตคุณก็เหมือนกัน ถ้าเอาแต่ทำงาน เอาแต่เจอผู้คน เอาแต่ตอบสนองความคาดหวังของคนอื่น แต่ไม่เคยหันมาเติมพลังตัวเองเลย มันก็ถึงจุดที่ล้าเกินไป และความล้าที่สะสมมากเกินไป มันจะกลายเป็นแรงถ่วงให้คุณหมดไฟ การอยู่ลำพังไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นการหยุดพักเพื่อกลับมาเจอทางแก้ที่ดีกว่า คุณลองคิดดู เวลาคุณนั่งอยู่ในที่เงียบๆ อยู่กับตัวเอง มันเหมือนสมองคุณเริ่มจัดระเบียบใหม่ทีละชั้น ความคิดที่ยุ่งเหยิงเริ่มตกตะกอนเหมือนฝุ่นที่ค่อยๆ ร่วงลงไปก้นแก้วน้ำ แล้วน้ำก็กลับมาใส บางทีทางออกของปัญหาที่คุณตามหามานาน อาจไม่ได้มาจากเสียงดัง ๆ แต่เกิดขึ้นในช่วงที่คุณนั่งอยู่เงียบๆนี่แหละ หลายคนพยายามหนีความเงียบด้วยการเปิดเพลง เปิดทีวี เล่นโทรศัพท์ เพราะไม่อยากเผชิญหน้ากับความคิดตัวเอง แต่จริง ๆ แล้วความเงียบนี่แหละ ที่จะทำให้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่เข้มแข็งกว่าเดิม ผมเองก็เคยผ่านช่วงที่เจอคนเยอะ ทำงานเยอะ พูดเยอะ จนบางครั้งผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะหมดแรง แต่พอได้ลองอยู่ลำพัง กลับกลายเป็นว่าผมรู้จักตัวเองชัดขึ้นว่าผมต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร คุณอาจจะเจอคำตอบแบบเดียวกัน ถ้าให้เวลาตัวเองอยู่เงียบๆสักนิด การอยู่ลำพังยังช่วยให้คุณรู้ว่าใครกันแน่ที่ควรอยู่ในชีวิตคุณ เวลาคุณไม่ได้อยู่ท่ามกลางเสียงผู้คน คุณจะเห็นชัดขึ้นว่าใครที่คุณคิดถึงจริง ๆ และใครที่คุณไม่ได้อยากให้เข้ามาในพื้นที่ชีวิตมากนัก บางครั้งความเงียบมันก็ซื่อสัตย์กว่าคำพูดของใครหลายคน มันจะค่อยๆ บอกคุณว่าคุณกำลังเหนื่อยเกินไป กำลังฝืนอะไรบางอย่าง หรือกำลังหลงทาง และถ้าคุณฟังความเงียบนั้นจริง ๆ คุณจะเริ่มหันกลับมาใส่ใจสิ่งที่หัวใจคุณต้องการ ผมอยากให้คุณลองมองความลำพังเป็นของขวัญมากกว่าภาระ มันอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ในตอนแรก แต่ถ้าคุณเปิดใจรับมัน คุณจะพบว่ามันมีค่ามากกว่าที่คิด การอยู่ลำพังจะค่อยๆ สอนคุณว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นมาตลอดเวลาเพื่อเติมเต็มชีวิต คุณสามารถเป็นแหล่งพลังงานให้ตัวเองได้ เมื่อคุณเริ่มคุ้นกับการอยู่ลำพัง คุณจะรู้สึกมั่นคงขึ้น เพราะคุณไม่ต้องพึ่งเสียงจากข้างนอกมาตัดสินว่าคุณมีค่าแค่ไหน คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครมายืนยัน และความมั่นคงแบบนี้แหละ ที่จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างาม มีหลายครั้งที่ผมเห็นคนทุ่มเวลาอยู่กับคนอื่น จนลืมอยู่กับตัวเอง สุดท้ายพออยู่คนเดียวจริง ๆ กลับรู้สึกว่างเปล่า เพราะไม่เคยสร้างความสัมพันธ์กับตัวเองเลย คุณไม่ควรรู้สึกแปลกถ้าจะใช้เวลาคนเดียว เพราะนั่นคือการลงทุนในพลังใจของคุณเอง ยิ่งคุณเข้าใจตัวเองมากเท่าไหร่ คุณยิ่งรู้ว่าจะใช้ชีวิตยังไงให้ไม่เหนื่อยเกินไป การอยู่ลำพังยังช่วยให้คุณแยกแยะเสียงในหัวได้ชัดขึ้น เสียงไหนคือความกลัว เสียงไหนคือความจริง เสียงไหนคือความฝัน และเมื่อคุณฟังมันดีๆ คุณจะเลือกเดินในทางที่มั่นใจขึ้น ไม่ใช่เพราะใครบอก เพราะคุณเองแน่ใจ บางทีคุณอาจจะเจอแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในความเงียบที่คุณไม่เคยคาดคิด เหมือนตอนที่คุณเดินเล่นอยู่ในสวนเงียบๆ แล้วจู่ๆไอเดียก็กระแทกเข้ามาในหัวโดยไม่ทันตั้งตัว สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะคุณให้พื้นที่ว่างกับหัวใจและสมอง และความว่างนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของการสร้างสิ่งใหม่ คุณไม่จำเป็นต้องไปหาความหมายชีวิตจากที่ไหนไกล แค่ลองอยู่ลำพังบ้าง ความหมายมันจะค่อยๆโผล่ขึ้นมาเอง ถ้าชีวิตเหมือนการเดินทางไกล การอยู่ลำพังคือการหยุดพักข้างทาง เพื่อดื่มน้ำเติมพลัง แล้วค่อยเดินต่อ ไม่มีใครเดินทางได้ยาวนาน ถ้าไม่เคยหยุดพักเลย และการพักที่แท้จริงก็คือ การได้อยู่กับตัวเองแบบไม่ต้องรีบไปไหน ผมอยากให้คุณมองการอยู่ลำพังเป็นการรีเซ็ตจิตใจ เหมือนคอมพิวเตอร์ที่ค้าง ถ้าคุณยังฝืนใช้งาน มันก็จะพังในที่สุด แต่ถ้าได้รีสตาร์ท มันก็กลับมาทำงานได้ดีขึ้น ชีวิตคุณก็ไม่ต่างกัน ถ้าไม่ให้โอกาสตัวเองได้หยุด คุณก็จะเจอวันที่ล้มทั้งยืน แต่ถ้าคุณรู้จักเติมพลังจากความเงียบ คุณจะกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม เพราะพลังที่ได้จากการอยู่ลำพังไม่ได้มาจากใคร แต่มาจากข้างในคุณเอง
เมื่อคุณเริ่มคุ้นเคยกับการอยู่ลำพัง คุณจะเห็นความแตกต่างชัดเจนในชีวิตประจำวัน คุณจะรู้สึกว่าความวุ่นวายรอบตัว ไม่ได้เข้ามากวนใจคุณง่ายเหมือนเมื่อก่อน สิ่งที่เคยทำให้คุณหงุดหงิด อาจกลายเป็นเรื่องเล็กที่คุณแค่ปล่อยผ่านไป เพราะคุณมีพลังใจที่มากพอจากการอยู่เงียบๆกับตัวเอง ในความเงียบนั้น คุณเรียนรู้ที่จะไม่รีบตอบ ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบตัดทอนตัวเองลงเพียงเพราะใครพูดอะไร คุณเริ่มมองเห็นว่าความสงบภายในสำคัญกว่าความวุ่นวายนอกตัว และความสงบที่แท้จริง มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะทุกอย่างรอบตัวเงียบ แต่มันเกิดขึ้นเพราะใจคุณนิ่งพอ ยกตัวอย่างง่าย ๆ เวลาคุณเจอปัญหาใหญ่ ถ้าใจคุณวุ่นวาย คุณก็จะตื่นตระหนก แต่ถ้าใจคุณผ่านการฝึกอยู่กับความเงียบ คุณจะรับมือได้อย่างมั่นคง คุณจะไม่รีบตัดสินใจผิดพลาดเพียงเพราะอารมณ์พาไป การอยู่ลำพังทำให้คุณชินกับการฟังเสียงในใจ จนคุณเริ่มแยกแยะออกว่าอะไรคืออารมณ์ชั่ววูบ อะไรคือความจริงที่ต้องเชื่อฟัง พอคุณเริ่มฟังตัวเองเป็น คุณก็ไม่หวั่นไหวกับเสียงวิจารณ์จากภายนอก เพราะคุณรู้แล้วว่าเสียงไหนคือสิ่งที่ควรเก็บมาใช้ และเสียงไหนควรปล่อยทิ้งไป นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมบางคนที่ดูนิ่งๆ เงียบๆ ถึงดูมีพลังมากกว่าคนที่พูดเยอะ เพราะพลังของเขามาจากข้างใน ไม่ใช่เสียงดังจากภายนอก ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณต้องวิ่งแข่ง คุณคงไม่อยากวิ่งไปทั้งที่แบกของหนักอยู่บนหลัง ชีวิตคุณก็เหมือนกัน ถ้าคุณไม่เคยปล่อยความวุ่นวายออกไปบ้าง คุณก็จะเหนื่อยเกินจำเป็น การอยู่ลำพังคือการวางของหนักพวกนั้นลง เพื่อให้คุณวิ่งไปต่อได้ไกลกว่าเดิม หลายครั้งคุณอาจเจอคนที่บอกว่าอยู่คนเดียวมันเหงา แต่จริง ๆ แล้วมันขึ้นอยู่กับมุมมองที่คุณเลือก ถ้าคุณมองว่ามันเป็นโอกาส มันก็จะกลายเป็นช่วงเวลาที่เติมพลังให้ชีวิตคุณ ถ้าคุณใช้มันอย่างถูกวิธี มันจะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่คุณสามารถกลับมาเป็นตัวเองได้เต็มที่ คุณไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องแข่งขันกับใครทั้งนั้น คุณจะได้พักจากโลกที่เต็มไปด้วยบทบาทมากมายที่คุณต้องสวม และนั่นแหละคือเสน่ห์ของการอยู่ลำพัง มันคืนความเป็นธรรมชาติของคุณกลับมา คุณจะรู้ว่าจริง ๆ แล้ว คุณไม่ได้ต้องการอะไรเยอะเลย บางทีแค่ได้นั่งเงียบๆกับหนังสือดีๆสักเล่ม หรือแค่ได้มองท้องฟ้าก็เพียงพอแล้ว และความสุขเล็กๆ แบบนี้ มันจะกลายเป็นพลังให้คุณเดินหน้าต่อ การอยู่ลำพังยังช่วยให้คุณเข้าใจคุณค่าของเวลามากขึ้นด้วย เพราะคุณไม่ได้เอาเวลาไปใช้กับใครโดยไม่รู้ตัว คุณได้ใช้มันกับตัวเองเต็มๆ คุณจะเริ่มถามตัวเองว่า เวลาของฉันควรทุ่มไปให้ใคร และควรเก็บไว้ให้ใคร พอคุณเห็นคุณค่าเวลา คุณก็จะเริ่มกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็น คุณไม่จำเป็นต้องไปทุกงาน ไม่จำเป็นต้องตอบรับทุกคำชวน ไม่จำเป็นต้องฝืนยิ้มให้ทุกคน คุณเริ่มเลือกมากขึ้นว่า ใครกันนะที่คุณอยากให้เข้ามาอยู่ในโลกของคุณ นี่คืออิทธิพลของการอยู่ลำพัง มันทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้นโดยไม่ต้องเห็นแก่ตัว คุณจะรู้ว่าถ้าคุณไม่ดูแลใจตัวเอง ไม่มีใครดูแลแทนได้ และการดูแลใจที่ดีที่สุด ก็คือการให้มันได้พักในความเงียบบ้าง ผมอยากให้คุณลองสังเกตนะครับว่าคนที่รู้จักการอยู่ลำพัง มักจะดูเป็นคนมีพลังลึกลับ เขาไม่จำเป็นต้องแสดงออกเยอะ แต่กลับดึงดูดใจคนรอบข้างได้เอง เพราะคนเราจะเชื่อมโยงกับพลังที่สงบ มากกว่าพลังที่วุ่นวาย คุณเองก็สร้างพลังแบบนั้นได้ ถ้าคุณรู้จักใช้เวลาคนเดียวอย่างมีคุณภาพ บางทีการไม่ทำอะไรเลย แค่นั่งเงียบๆ ก็เป็นการทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตคุณแล้ว มันทำให้คุณได้ฟังเสียงหัวใจที่คุณอาจเงียบใส่มานาน เสียงที่บอกว่าคุณอยากมีชีวิตยังไง อยากอยู่ตรงไหน อยากเป็นใครกันแน่ และถ้าคุณเริ่มฟังเสียงนั้น คุณจะเจอเส้นทางที่ชัดเจนกว่าที่เคย หลายครั้งผมเจอคนที่พยายามหาคำตอบจากคนอื่น พยายามถามคนโน้นคนนี้ว่าควรทำยังไง แต่ความจริงคือคำตอบทั้งหมดมันอยู่ในใจคุณเอง เพียงแต่คุณไม่เคยให้มันได้พูด และช่วงเวลาลำพังนี่แหละ ที่จะทำให้คุณได้ยินคำตอบนั้นชัดเจนที่สุด
เมื่อคุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น คุณจะเริ่มค้นพบสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจ บางสิ่งที่คุณเคยคิดว่ามันไม่สำคัญ อาจกลับกลายเป็นสิ่งที่คุณโหยหามาตลอด บางสิ่งที่คุณเคยคิดว่าต้องมี อาจกลายเป็นเพียงของชั่วคราวที่ไม่ได้ทำให้คุณสุขจริง นี่แหละครับคือพลังของการอยู่ลำพัง มันทำให้คุณแยกแยะได้ว่าอะไรแท้อะไรเทียม คุณจะไม่ถูกกระแสภายนอกพาไปง่าย ๆ อีกต่อไป คุณจะเริ่มกล้าตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งนี้ใช่สำหรับฉันจริง ๆ หรือแค่ฉันทำเพราะใครๆเขาก็ทำ และคำตอบเหล่านี้แหละ จะทำให้คุณใช้ชีวิตแบบมีทิศทาง ไม่ใช่แค่ลอยตามลม ความเงียบสงัดยังเป็นเหมือนกระจกสะท้อนจิตใจ มันทำให้คุณเห็นความจริงของตัวเองที่บางครั้ง คุณพยายามปิดบัง คุณอาจเห็นทั้งด้านสว่างและด้านมืด แต่ทั้งหมดนั้นคือคุณ และเมื่อคุณยอมรับมันได้ คุณก็จะเริ่มมีพลังใจที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกครับ แต่การอยู่ลำพังคือโอกาสที่จะมองความไม่สมบูรณ์แบบนั้นด้วยสายตาที่อ่อนโยน เมื่อคุณเริ่มอ่อนโยนกับตัวเอง คุณก็จะไม่ต้องวิ่งหาการยอมรับจากใครมากนัก เพราะคุณได้ให้การยอมรับที่สำคัญที่สุดไปแล้ว นั่นคือการยอมรับจากตัวคุณเอง นี่คือจุดที่คุณจะรู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นต้องเติมเต็มตัวเองด้วยการอยู่ในฝูงชนเสมอไป คุณจะเริ่มชอบความเรียบง่าย ความสงบ และความพอดี และความสุขแบบนี้มันยั่งยืนกว่าความสุขที่ต้องพึ่งเสียงปรบมือของใคร คุณจะเข้าใจว่าแท้จริงแล้ว การมีชีวิตที่เต็ม ไม่ได้หมายถึงการมีทุกอย่าง แต่มันคือการมีเพียงพอในสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ และคุณจะไม่กลัวอีกต่อไป ถ้าต้องเดินลำพังบนเส้นทางบางช่วง เพราะคุณรู้ว่าความเงียบไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่คอยเติมพลังให้คุณเสมอ หลายครั้งคุณอาจต้องผ่านช่วงที่คนอื่นไม่เข้าใจคุณ เขาอาจบอกว่าคุณเก็บตัวเกินไป เงียบเกินไป หรือแปลกไปจากเดิม แต่คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจทั้งนั้น เพราะการเดินทางนี้เป็นของคุณไม่ใช่ของใคร และถ้าคุณเดินไปด้วยความมั่นคง พลังที่ได้จากความเงียบจะพูดแทนคุณเอง คุณจะกลายเป็นคนที่มีพลังแบบนิ่ง ๆ ที่ใครก็สัมผัสได้ แม้คุณจะไม่ได้พูดอะไรเยอะ และพลังแบบเนี้ยมันคือสิ่งที่โลกภายนอกพรากไปไม่ได้ ผมอยากให้คุณมั่นใจว่าการอยู่ลำพังไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่กลับทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น เพราะคนที่กล้าอยู่กับตัวเองได้ คือคนที่ไม่ต้องพึ่งพาใครมาทำให้ชีวิตสมบูรณ์ คุณคือแหล่งพลังงานของตัวเอง และไม่มีใครสามารถปิดสวิตช์นั้นได้ นอกจากคุณ เมื่อคุณรู้จักการชาร์จพลังจากความเงียบ คุณก็จะพร้อมเผชิญกับเสียงดังรอบตัวได้อย่างมั่นใจ คุณจะไม่สั่นไหวเพียงเพราะใครไม่เห็นด้วยกับคุณ เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ในสายตาคนอื่น แต่อยู่ในหัวใจของคุณเอง และหัวใจที่ได้เติมพลังจากความเงียบ จะเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง ผมอยากให้คุณลองท้าทายตัวเองดูบ้าง ลองปิดโทรศัพท์สัก2-3 ชั่วโมง ลองเดินเล่นเงียบๆคนเดียว ลองนั่งมองฟ้าโดยไม่ทำอะไรเลย คุณจะเจอความรู้สึกใหม่ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความรู้สึกที่ว่า การอยู่ลำพังก็เพียงพอแล้ว และเมื่อคุณเจอจุดนี้ คุณจะไม่กลัวอีกเลยว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรในชีวิต เพราะคุณรู้แล้วว่าต่อให้โลกทั้งใบจะเงียบ คุณก็ยังมีพลังที่จะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง นี่แหละครับ พลังที่แท้จริงจากความเงียบสงัด มันไม่ได้ทำให้คุณหายไป แต่มันทำให้คุณกลับมาชัดเจนกว่าที่เคย และเมื่อคุณพร้อมแล้ว คุณก็จะก้าวออกไปเจอโลกภายนอกด้วยหัวใจที่เต็ม พร้อมจะให้ พร้อมจะรับ พร้อมจะเดินต่ออย่างมั่นคง การอยู่ลำพังอาจไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนเข้าใจ แต่ถ้าคุณเข้าใจ มันจะกลายเป็นอาวุธลับที่ติดตัวคุณไปตลอดชีวิต สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณฝากว่า อย่ากลัวความเงียบ อย่ากลัวความลำพัง เพราะบางครั้งสิ่งที่คุณตามหามาตลอดอาจรอคุณอยู่ตรงนั้น ในความสงบที่ไม่มีใครเห็น แต่คุณสัมผัสได้ และตรงนั้นแหละ ที่คุณจะชาร์จพลังจนพร้อมจะใช้ชีวิตอย่างแท้จริง